ทำเอาหลายคนหยุดมองกันเลยนะคะสำหรับหุ่นยนต์ของดีไซเนอร์จากแดนอาทิตย์อุทัยค่ะ Yayoi Kusama นะคะ ยืนอยู่กลางถนนสายช็อปของมหานครนิวยอร์กเพราะไม่เพียงจะเหมือนตัวจริง จนหลายคนแทบแยกไม่ออก ตัวหุ่นยนต์ก็กำลังทำท่าวาดรูปวงกลมลายจุด ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของ Yayoi Kusama ใครเห็นก็รู้ทันทีว่าเป็นฝีมือของใครนะคะ ไม่เพียงที่มหานครนิวยอร์กเท่านั้นที่มีหุ่นยนต์ของ Yayoi Kusama ค่ะ แต่ว่ากรุงปารีสของฝรั่งเศส ก็มีหุ่นยนต์ยักษ์ของศิลปินหญิงกำลังแต้มลายจุดให้กับอาคารกลางถนนชองเซลิเซ่เช่นเดียวกัน ขณะที่กรุงโตเกียวของประเทศบ้านเกิดของดีไซเนอร์ก็เพิ่งจะเปิดตัว Pop-up Store แห่งใหม่กันไปค่ะ เอกลักษณ์วิกผมหน้าม้าสีแดงเข้มแล้วก็ภาพลายจุดแทบจะเป็นเครื่องหมายการค้าของศิลปินหญิงท่านนี้ ที่ไม่เพียงจะทำให้เธอโด่งดังในวงการแฟชั่น แต่ยังทำให้เธอเป็นที่รู้จักของคนทั้งโลกในฐานะศิลปินร่วมสมัยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ Yayoi Kusama หวังอยู่เสมอในการวาดภาพใหม่ๆในทุกๆวัน คือการที่ศิลปะในแบบของเธอจะเข้าถึงคนทุกคนได้ และสามารถสื่อสารไปยังคนรุ่นใหม่ให้เข้าถึงความรักในแบบของเธอได้นั่นเองค่ะ